ไปติดตามกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติกันต่อค่ะ จิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยจำนวน สิบ นายร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนจิตอาสาดำเนินการทำความสะอาดเก็บกวาดเศษหญ้าใบไม้ขยะโดยรอบศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีทัศนียภาพที่ร่มรื่นสวยงามโดยมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีณศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ